สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันนี่แหละครับ อันนี้ก็สิเป็น ขุนแผนพิมพ์ใหญ่หรือแบบว่าทรงพลใหญ่เอาเอิ้นว่าง่ายๆว่าทรงพลใหญ่อะครับนี่ครับ ซุ้มแก้วสวยงามเป็น สีเป็นเนื้อ ไอ ไอเอียงล่ะ เขาเอิ้นไอ เนื้อไข่หยังวะ เป็นเนื้อไข่ผิวเนื้อไข่ ออกนวลๆข้างด้านหลังนี่ ก็บ่ฮู้ว่าออกวัดใดแล้วครับนี่ก็สิเป็นกุมาร นี่กุมารกุมาร ไอ้ถือถุงเงิน ถุงทองถุงเงินถุงทอง นี่สวยงามสวยงาม เนื้อออกเนื้อไข่ สร้างมาสวยงามมากครับ เป็นเนื้อหวาน เนื้อหวาน หอม ขุนแผนนี่ผมก็มักส่วนตัวอยู่แล้วครับ ถือว่า ผมเห็นผมก็ต้องเอามาเก็บไว้ แม่นที่แท้บ่แท้ก็ว่าอีกกันไปอย่างหนึ่งครับเพราะว่าเราก็เบิ่งตามเนื้อ เราก็สิเบิ่งเอาตามเนื้อเอาว่าความเป็นจริงเอาว่า มันสิเป็นแท้บ่แท้ครับ ตะกี้ก็เบิ่งบ่เป็นเดี๋ยวนี้เราก็พอเบิ่ง เนื้อมันออกแหน่จักหน่อย เราก็อาศัยเบิ่งดูจำเอา บ่มีไผสอนหรอกครับเราก็เบิ่งจำเอา เราก็หาเบิ่ง ตัวจริงนำของแท้มาเบิ่งไว้ ว่าแบบนี้แบบนี้ ความเก่าแบบนี้นี่ครับ ความชัดของพิมพ์แล้วก็ความชัดของ โครงสร้างรูป นี่ก็สิเป็นนก เนี่ย นกสาลิกาวะเอิ้น เมตตามหานิยม นี่ความชัดของยันต์ความชัดของพิมพ์เขาเบิ่งเอา อ๋อครับมื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แล้วครับสวัสดี